สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับพบกับ ช่องโรงงานสน โรงงานทำประตู Chanel นะครับผมมีแต่ลงสนธยาเฟอร์นิเจอร์ เพราะว่าเป็นชื่อร้านนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหมากลำไยเด้อครับโอ้ยบ่แม่นเด้อครับผม สิพาไปยามจั่นเด้อครับ ยามจั่นอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้วันที่ สิบแปดนะครับผม สิบแปดพฤษภานะครับ เดี๋ยวผมพาไปยามจั่นนะครับผม ไปกันเลยนะครับ ย่างไปครับเพราะว่าอยุทงอยู่หน้า ก่อนจะไปก็สิพามาเบิ่งมันหน้าก่อนครับว่าอันขุดเด้อครับราคาช่วงนี้ก็ ลงแน่แหละครับ ประมาณสองบาทกว่า ถืกฝนสองเทื่อครับเขียวทึ่งมันทึ่งหญ้าครับ <laughs> งามเลยครับ ผมมีคลิปปลูกทดลอง ทดลองปลูก หกสิบต้นนะครับผมหกสิบต้น ผมทดลองปลูกหกสิบต้น จะทำต้นหนึ่งให้ได้ สิบกิโลขึ้นนะครับจะเป็นมันปี ถ้าได้ต้นละสิบสี่กิโลสิบห้ากิโลก็ จะได้ประมาณเก้าร้อยโลหรือหนึ่งตันนะครับ มันสำปะหลังทดลองของผม เดี๋ยวผมทำคลิปให้ชมนะครับ จังได้พี่น้อง ผมก็ ให้พี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป คลิปผมก็สิออกมาค่อนข้างสิ บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ ตั้งใจเฮ็ดอยู่นะครับผม ก็ เฮ็ดแนวนี้แหละครับเด็กน้อยบ้านเราเนาะ ใช้โทรศัพท์ถ่าย อุปกรณ์ผมมีอย่างเดียวครับ เดี๋ยวพาไปยามจั่นนะครับ ไปเบิ่งหนองนี่ก่อนเลย ฟ้าครึ้มเด้อครับเมื่อวานคือฝนจะตกแต่บ่ตก ทางบ้านพี่น้องตกบ่ครับ ฝากคอมเมนต์ คุยกันได้เด้อครับ หรือพี่น้องอยากเบิ่งคลิปอีหยังก็ สามารถคอมเมนต์บอกได้เด้อครับผม ผมก็สิ ลงคลิปเรื่อยๆครับ มีหยังถ่ายผมก็ลงเบิด มาเบิ่งจันหลังนี่ครับบ่ถูกเด้อครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆ น้องนี่เป็น หิน หินแดง สิย่างยากเนี่ยครับเดี๋ยวมึนตกหนอง หนองนี่ปล่อยปลาทุกปีเด้อครับผม บ่ค่อยมีปานใดบัดยามมาตึก บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง คนอาจจะมาลักก็ได้เด้อครับ นี่นะครับจั่นของเราบ่ลั่นเด้อครับ ตัวนั้นหลังหว่างห้าปีที่แล้วเด้อครับผม ผมเฮ็ดแต่สมัยเฮ็ดจั่นใหม่ใหม่มันบ่ดีปานใด ทุกมื้อเฮ็ดดีแล้วครับ ผมเฮ็ดขายนำเด้อครับจั่น หลังละร้อยห้าสิบครับ แต่ว่าค่าส่งบ่ทันรู้นะครับผม เพราะว่าจั่นหนักก็สิเหมาเหมาค่าส่งประมาณร้อยหนึ่งนี่แหละครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกหลังหนึ่งเด้อครับ นี่ครับ ผักติ้ว ผักติ้วแดงนะครับ คนอีสานบ้านเฮาครับ มักใส่น้ำต้มปลาต้มกบ ใส่กับแกงเห็ดเนาะแซ่บๆนี่ ผักติ้วอ่อนส้มๆนะครับ อันนี้สิเป็นต้นยุงนะครับ ปลูกได้ประมาณห้าปีแล้วครับ ก็สิบ่ใหญ่ปานใด แต่ทางพู้นก็เริ่มใหญ่แล้วครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อครับ คันใส่ปุ๋ยหลายย้านมันงามโพดแล้ว มันสิบ่มีแก่นนะครับ อันนี้ก็สิปลูกอยู่ดิน ดินหิน ดินพุ ดินนั่น หนองสาแนวนี้ครับ ดินแข็งแข็ง ก็สิเป็นแก่นงามนะครับ คันปลูกแถวใกล้น้ำแบบชุ่มน้ำ ชุ่มน้ำหรือว่าติดน้ำแบบดินงามๆนะครับ มันสิงามโพดนะครับ งามโพดใหญ่ไว แล้วก็บ่มีแก่นนะครับ ก็สิปลูกไว้หลายต้นอยู่ครับ นำคันไถนา นำขอบสระ อยู่พู้นก็มีครับ อยู่พู้นนั่นจะเป็นดินทราย แล้วก็ใกล้น้ำแรงครับ ต้นใหญ่ไว แต่ว่าผมบ่รู้เด้อครับว่าแก่นมันจะมาไวส่ำใด ถ้าอีกประมาณสามสิบปีพู้นนะครับ ปลูกไว้เพื่ออนาคต ไม้พะยุงนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหนองหนึ่งเด้อครับผม ไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นมะม่วงน้อย ตอนมันหล่นฝนตกได้สองสามสอบพู้นเด้อต้นนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหนองนี้เด้อครับ หมาเรือนเจ้าของเห่า มันก็โพดเด้อครับ มึนคัก นี่กอไผ่นะครับ ยามมันเกิดก็ได้กินหน่อ ปลูกถิ้มไว้ เฮาเฮ็ดหยังกว่าเดียวนี่ โอ้ย ปานบ่เคยเห็นกันเนาะ อยู่เรือนเดียวกันก็ได้ นี่ครับมาเบิ่งหลังนี้ โอ้หลังนี้ลั่นอยู่เด้อครับ เบิ่งครับ ก่อนจะไปเบิ่งปลาในจั่นครับฝากกดติดตามก่อนเด้อครับ พ่อจันลัน โอ้จันจัน โอ้จันลัน ได้อิหยังเนาะ ได้กบ ได้กบหรือได้ปลา นี่ เอาขึ้นมาเลย เดี๋ยวเอาขึ้นมาบ่ได้ ปลาหลุดอีก ถ้าได้ปลาใหญ่ ก่อนจะชมฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งเชิงพอ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม โอ้ได้ยินเสียง ดิ้นตามตามเลย เดี๋ยวโอ้เปิดเลยบ่ นี่นะครับ ปลายังปลาคอปลาคอใหญ่ อู้บ่ออกเลยใหญ่หลาย โอ้มันตัวใหญ่หลาย อู้ หัวบาด หัวเป็นแผลเบิด อู้ตัวบักใหญ่เลยครับ อือ ยาวคาศอก ประมาณเจ็ดขีดเด้อครับตัวนี้ บ่พอโล พอโลบ่เหรออุ๊ย แต่มันก็ตัวใหญ่นะครับ นี่อู้ ฝากกดติดตามนำนะครับสำหรับคลิปนี้ หมานอีกแล้วครับขนาดฝนบ่ตก ตัวใหญ่แฮงอือเปื้อนดินเบิด นี่นะครับ ปลาคอใหญ่ครับผม หมานอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ก็หมานอยู่ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ อืม